อาเจริญพรญาติโยมกรุบคเนียทุกคน นะไม่ว่าจะอยู่ทางบุรีรัมย์อยู่ทางสุรินทร์ศรีสะเกษสมรภูมิโอ้ สมรภูมิติได้นะไม่ว่าจะอยู่ทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็ตามประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านข้างๆ นะแล้วก็ทั้งทวีปยุโรปบาทนะวันนี้ก็จะพามาเดินป่านะที่ เมืองบุรีรัมย์บาทที่โคกตะสิงห์บาทนะ ก็อยู่ที่ตำบลสวายจีอำเภอเมืองบาทจังหวัดบุรีรัมย์นะก็จบมาโน่เรียกจะปุ๊บโอ้ตาให้มันลื่นนิดนึงนะวันนี้เราก็อยู่กับหลวง พระอาจารย์กบเนื้อบาทนี่เป็นคนดังแห่งเมืองไห้บุรีรัมย์บาทอยู่ที่ห้วยสวายเนื้อบาทโอ้ยสวายจานนะสวายจีกเนื้อยายตาโว้ยนี่พามาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆข้างนะมีทางโขดหินนะเป็นไอ้ภูเขาไฟบาทเป็นไอ้เป็นภูเขาเออเป็นภูเขาสมัยแต่ก่อนนะทุกวันนี้ก็เป็นภูเขาอยู่มีทั้งไอ้พืชผักผลไม้ธัญญาหารเยอะแยะเลยนะดอกกระเจียวก็มีนี่ นั่นไม่รู้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
พระเจ้า
นะนี่เลยเอออย่าตาโว้ยบรรยากาศแบบสวยงามมากแบบช่วงหลังฝนตกแบบนี้นะ นะโอ้สวยยอดโอ้สุดยอดเลยนะ นี่แหละนะใครอยากชาตัวอะไรจะมือกลองจะปุ๊บติดห้อยนะสะดุดลุ่มรัก <laughs> กีตานะจอยนะนะอย่าตาเว้ยนะใครอยากมาก็มาตามเด้อนะเดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกเนอะนะเห็นกระบอกถ่ายรูปสวยงามนะ
คะแนน
มีทางประเสริฐด้วยเห็ดก็มีเยอะแยะเลยนะนะแล้วก็มีอีกเห็ดหนึ่งเนอะบาทนะก็มีเห็ดจังใดเขาก็บอกกลับขึ้นมากีตาจอยตาโอ้ยไหนสนอมนะปะเนสันเดอจอแต่เจ้าไทยอ้อยตีดจอ